นะ ไม่จะเป็นก็เป็นนะ เด็กบางค้าได้มามีโอกาสมาวัดเสม็ดเหนือ มาดูโบสถ์เก่าของวัดเสม็ดเหนือกันนะครับ ผมจะพาเข้าไปเที่ยวชมโบสถ์เก่าและนี่ศิลาจารึกของวัดเสม็ดเหนือ นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม แล้วก็มาที่อุโบสถโบสถ์เก่าวัดเสม็ดเหนือนะครับ ในขณะนี้ ขอให้ โปรดรับชมในขณะนี้นะครับ มาขอพร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเนื้อท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาดูโบสถ์เก่าวัดเสม็ดเหนือนะครับ ในขณะนี้ เป็นวัดแรกเลยนะครับ ขอบคุณครับผม
แล้วว่ามันก่อตั้งตั้งแต่ปีพศอะไรนะ
7-8 ปีนี่แหละ
ตรงนี้ก็หมายความว่า เจ้าที่เก่าแก่ดั้งเดิมกับผู้ดูแลสถานที่
ที่เรา
แล้วมาขอพรและสมบัติให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลในท่าขอบคุณครับผม บางครั้งได้มีโอกาสมาวัดปราสาทโสพลในขณะนี้ มาดูหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นคลิปที่สอง ขอพรให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การมาขอแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมวัดปราสาทโสพล มาขอพร อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา มาขอพรหลวงพ่อโสธรให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลในท่าขอบคุณครับผม ค้าได้มีโอกาสมาเป็นคลิปที่3วัดดอนศรีนนท์ อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรามาขอพร มาดูอุโบสถเก่า วัดบ้านโพมาขอพรหลวงพ่อโสธรให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลในท่าขอบคุณครับผม ไปดูอุโบสถเก่าข้างในกันนะครับ ของวัดคลองบ้านโพ และดอนศรีนนท์คลองบ้านโพ มาแล้วมีที่สังฆทานในอุโบสถเก่านะครับ มาขอพรให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลในท่าขอบคุณครับผม มาขอพรพระประจำวันเกิด ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเนื้อท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอุโบสถเก่า วัดดอนศรีนนท์ มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเนื้อท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระเกจิ อดีตเจ้าอาวาสสองรูป ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเนื้อท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อโสธร ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเนื้อท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อสังกัจจายน์ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเนื้อท่าขอบคุณครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม